ทุกคนเบื่อไหมเวลาดู YouTube แล้วมีโฆษณามากวนใจ ถ้าเบื่อผมแนะนำนี่เลย YouTube Premium จะทำให้ทุกคนไม่ต้องพบเจอกับโฆษณาอีกต่อไป กับราคาเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น จากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว และนอกจากนี้ยังมีบริการ Netflix Disney Plus และแอปอื่นๆอีกมากมาย ไปติดต่อกันได้ที่ พี บี Easy Shop หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยสำหรับใครต้องการเติม coin ฟีฟ่าขอแนะนำนี่เลยกาตาฟีฟ่า Coin ถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดย Big Boy What the Fuck สำหรับผู้ชมท่านใดที่ต้องการเติม coin ฟีฟ่าแบบจุใจทักกันไปได้ที่ ไอ จี หรือว่า WhatsApp หรือสแกน คิว อาร์ Code ตามหน้าจอนี้เลยนะครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมกับ coin ฟีฟ่าแบบจุใจ สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big Boy What the Fuck กับเกม FIFA 23 ครับ และนี่คือ part สุดท้ายของ Nottingham Forest กันนะครับผมและตอนนี้อยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับ โดยแข่งไปทั้งหมด สามสิบหก เกมนะครับผมเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่คะแนนตามอยู่ ห้า คะแนน นั่นหมายความว่าถ้านัดต่อไปแมนซิตี้ชนะนะครับผมก็เอาเป็นว่าแมนซิตี้เนี่ยรับแชมป์แน่ๆเลยครับผมก่อนที่จะจบฤดูกาลหนึ่งนัดครับทุกคน แต่ประเด็นคือมันมีลุ้นอยู่ตรงนี้แหละ สองนัดสุดท้ายครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เขาเนี่ยจะต้องไปเจอบิ๊กแมตช์สองเกมครับทุกคน นัดแรกคือเจอแมนยูนัดถัดไปครับนัดที่ สามสิบเจ็ด และนัดที่ สามสิบแปด ปิดฤดูกาลเขาต้องเจอกับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ นั่นหมายความว่าแมนซิตี้จะต้องเจออันดับ สาม และอันดับที่สี่นะครับผมใน สอง นัดสุดท้าย แต่ว่าเราเนี่ยสองนัดสุดท้ายเราไม่ได้เจอทีม Big Six นะทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลุ้นได้ แต่และอยากบอกทุกคนว่าถ้าเราอยากจะได้แชมป์นะครับผมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะ นัดต่อไปกับลิเวอร์พูลเนี่ยเราต้องลุ้นนะครับผมให้เขาไม่ชนะลิเวอร์พูลครับ นั่นคือสถานเดียวที่เราจะสามารถได้แชมป์ครับ แล้วก็ต้องไปลุ้นในส่วนของลูกได้เสียที่หลังนั่นเองครับทุกคน ถ้าเกิดในกรณีที่ คะแนนเท่ากันครับ แต่ถ้าเกิดนัดต่อไปแมนซิตี้แพ้ลิเวอร์พูลก็บอกได้เลยว่า เราก็ยังมีหวังแต่แมนซิตี้ก็ยังมีภาษีที่ดีกว่า เพราะว่ายังนำอยู่ สาม แต้มครับเอาละครับผมเกม Nottingham Forest ครับ เดี๋ยวต้องมาดูครับว่าวันนี้จะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดเก็บชัยชนะได้และอีกคู่หนึ่งเนี่ยระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลแมนซิตี้ดันพ่ายแพ้หรือเพียงแค่เสมอครับ เรายังมีสิทธิ์ลุ้นในนัดสุดท้ายของฤดูกาลนะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และวันนี้เจอกับเวสต์แฮมครับเล่นที่บ้านของเราเดอะซิตี้กราวนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญจัดๆครับทุกคน คู่กลางตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะในช่วง สองสาม part ที่ผ่านมาครับเราใช้คู่กลางเป็นมาเซลซาบิเซอร์คู่กับ ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์รัวๆครับทุกคนก็ต้องยอมรับว่าคู่นี้เนี่ยพอเล่นแพ็คคู่กันเกมรุกของเราค่อนข้างฉูดฉาดครับเอาละครับผมกัปตันทีมอย่างมาเซลซาบิเซอร์ครับเดินจับไม้จับมือก่อนครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ระบบหลังสามซานเชสเตอร์เซซิมาคานและก็จะมีทางด้านของ อ่าซูมาเร่ครับเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายครับขึ้นมาตรงกลางก็เป็นแม็กลิสเตอร์คู่กับซาบิเซอร์ครับส่วนแบ็กซ้ายวันนี้ใช้เป็นแม็กซ์แอรอนครับแบ็กขวาเป็นแมตตี้แคสครับแล้วก็สามกองหน้าก็ใช้เป็นอเดยามีเอ็ดเวิร์ดและก็โจนาธานเดวิดครับ เอาละครับผมเกมจะเริ่มครับจากเจ้าบ้านก่อนครับแม็กลิสเตอร์ วันนี้ใช้คู่กลางเป็นคู่เดิมอีกแล้วเลยครับแมตตี้แคส ซูมาเร่ข้ามฟากไปฝั่งนี้เลยอุ้ยสวยๆครับแมตตี้แคสฝ่าเข้าด้านในแล้วชิงกันง่ายๆแล้วแทงอ้อมมาสวยๆแล้วดูครับโอ้โหโจนาธานเดวิดตั้งขายิงแต่ว่าติดบล็อกไปสคามาค่าขึ้นมาคนเดียวครับแล้วดูจะแหวกครับ ดึงตัวประกอบออกมาเดแคนไรส์อ้อมหลังมาสวยมากๆแล้วเนเวอร์ส่งไม้สคามาค่ายิงไกลแล้วเซฟโอ้โหบอกแล้วว่าตัวนี้อันตราย แล้วเป็นซานเชสอีกแล้วครับโอ้โหพี่ใหญ่ของเราที่ช่วยเซฟไม่พัก ปาเกต้า ยกอ้อมมาจะขึ้นทางขวาแล้วแตะหนึ่งทีอีกครั้งหนึ่งแล้วสไลด์ออกไปที่แม็กซ์แอรอนแล้วยังไม่ออกครับโอ้โหบอลยังกลับมาและตั้งกันที่ดานิโลงัดเข้ามาแล้วเกือบไปโอ้โหพักหายใจหายคอ ซานเชสครับทุ่มมาแล้วมงเชสโอเสียบอลไม่พักครับนอตติงแฮมฟอเรสจังหวะนี้นอตติงแฮมฟอเรสแล้วรอซ้ายเติมไปแล้วโจทานเดวิดวันนี้มาเล่นเป็นเหมือนทางด้านซ้ายครับโจทานเดวิดล็อกเข้ามาเปิดหยอดเข้ามาจังหวะนี้เดยามี่ตวัดโอ้โหยังสวยเลย โอ้โหอาเดยามี่ทุกคนลูกนี้อย่างคมกริบเลยฮะ นี่สวนมาครั้งแรกครับจริงๆเลยโอ้โหคือเวสต์แฮมบุกทั้งเกม และคือกลับมาครั้งแรกของนอตติงแฮมฟอเรสต์คือเหลือเชื่อจัด และคือหันยิงแบบโอ้โห turn แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศาทุกคนโอ้โหตวัดยิงอย่างงามเลยลูกนี้ถือว่าคมกริบครับวันนี้เล่นเป็นตัวในครับตัวหน้าเป้าเลยแล้วคนที่หยอดมาเนี่ยเป็นโจทานเดวิดที่เคยเล่นเป็นหน้าเป้าไปเล่นปีกแทนนะวันนี้โอ้โหจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วมงเช็ดออกมายังไม่พ้นครับมาที่เนเวอร์ส่งเข้ามาที่เกโรออกไปแล้วชิงกัน หนึ่งสอง ยิงไกลอัดไปผู้ตัดสินยังไม่ให้หมดเวลาแล้วเนเวอร์มาที่เดแคนไรหักเข้ามาสคามาฆ่าตัวอย่างใหญ่โอ้โหบอกแล้วว่าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราผิด พลาดอีกแล้วครับโอ้โหดูครับความใหญ่สมาค่าซิมาคารเอาไม่อยู่ครับทุกคนโอ้โหนี่คือบังปุ๊บหายปั๊บเลยปกติถ้าเกิดเป็นจังหวะนี่เนี่ยหนึ่งหนึ่งต้องเป็นมิเลโควิดกับสคามาค่าครับแต่ว่ามิเลโควิดวันนี้เขาโดนใบแดงไปฮะ และเอาไม่อยู่ทุกคนโอ้โหบอกแล้วว่าไอ้ตัวนี้มันอันตรายจริงครับสคามาค่า อะไรครับครึ่งหลังเปลี่ยนหนึ่งรายครับโอ้โหวันนี้ต้องเอานิยากาเต้ลงมาครึ่งหลังอะเพื่อมาประกบสคามาค่าครับซึ่งมีความตัวใหญ่ใกล้ๆเคียงกันครับในครึ่งหลัง อะไรครับผมมาดูครับแล้วเหมือนจะโยกมาที่แคสมาเล่นแบ็กซ้ายแทนซึ่งโอ้โหถือว่าแปลกมาก คอนเน่หยอดเข้ามาแล้วเนี่ยนิยากาเต้ครับเนี่ยสิ่งที่เขาเก่งคือลูกกลางอากาศแล้วฝากเข้าด้านในจังหวะนี้หมุนมาแล้วโจทานเดวิดเปิดปิ้นปิ้นมาถึงอเดยามี่พักอกลงพื้นแต่ว่าดานิโลถือว่าเก๋าจัด แล้วบีบไม่ได้ครับเป็นเวสต์แฮมมาอีกแล้วโอ้โหเดแคนไรส์กระชากขึ้นมาสวยมากเดแคนไรส์ เดแคนไรจะเจอกับอัมราบัตและอัมราบัตก็ถือว่าเก๋ามากครับอัมราบัตออกมาด้านซ้ายเดยามีฝากตรงกลางแล้วรอเติมช่องนี้หลุดอ้อมหลังไม่ได้ครับแล้วเราไม่มีทางเลือกทุกคนจำเป็นต้องเปลี่ยนโอ้โหออกครับแล้ววิงแบ็กเป็นมิโตมะอีกแล้วครับคนที่โดนออกไปคนถือว่าเป็น แมตต์แอรอนหยอดขึ้นมาแล้วจังหวะนี้อัมราบัตถึงด้วยบอลตกพื้นแล้วโอ้โห ห้าสิบห้าสิบเมื่อกี้คือถ้าเข้าประตูนี่คือเป็น ประตูไปแล้วทุกคนผมไม่เข้ากรอบเลยครับ ยังมีหวังอยู่นะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วเนียกาเต้หยอดมาด้านข้างครับจังหวะนี้มาที่มิโตมะฝากเข้าด้านในและชิงไปสวยๆเลยจังหวะนี้อเดยามี่ยกไปเสาสองถึงด้วยแล้วเอ็ดเวิร์ดโอ้โหจับบอลลั่น what the fuck แล้วเราต้องตั้งรับเดแคนไรยิงไกลติดแล้วอัมราบัตฝากออกมาด้านนอกครับสวยๆเลยเอ็ดเวิร์ดและจังหวะนี้วิ่งแล้วอ้อมมาสวยมากๆแล้วด้านหน้าดิมาเรียดิมาเรียแตะเข้าซ้ายดิมาเรียแตะเข้าซ้ายโอ้โหด้วยความที่พี่เขาช้าเกินไป ดิมาเรียวนกลับมาแล้วฝากกลับที่มิโตมะแล้วดันเข้าไปด้านในสปิเซอร์สปิเซอร์ยังยิงไม่ได้แล้วสปิเซอร์ข้ามฟากไปเลยฝั่งนู้นครับรอคอสแล้วมาที่แอรอนแอรอนดึงเข้ามาแล้วฝากเข้ามาจังหวะนี้หยุดแล้วยิงโอ้โห สอดมาจากด้านหลังครับอเดยามี่แต่ว่าไม่ได้ประตูเลยครับแล้วทดสองนาทีจังหวะนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเวสต์แฮมแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์กำลังจะแพ้ครับทุกคนหักเข้ามาคามาคายิงไกลฉลับและออกหลังไปเลยครับโอ้โหยังมีโอกาสแต่ว่าน่าจะจบลงเร็วๆนี้แหละ แล้วเปิดครอสเข้ามาสาดขึ้นไปมิโตมะและจบลงตรงที่ สองหนึ่ง ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านพ่ายแพ้ให้กับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดแบบน่าเสียดายมากครับทุกคนโอ้โหโอกาสได้แชมป์น่าจะไม่มีเกิดขึ้นแล้วนะฮะ เพราะว่าระยะห่างห้าแต้มกับเกมสุดท้ายได้เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นครับทุกคน โอ้โหได้มากสุดเพียงแค่ที่สองครับโอ้โหเราต้องจบเพียงแค่ตานี้เท่านั้นแหละทุกคน และอีกคู่นึงครับเราไปลุ้นกันนะครับแมนซิตี้แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรทุกคน ไม่รู้ว่าแข่งไปแล้วหรือเปล่านะครับเราต้องไปลุ้นกัน ก็โอ้โหเดี๋ยวนะแมนซิตี้รู้สึกว่าจะแพ้ลิเวอร์พูลหรือเปล่าทุกคน นัดที่แล้วโอ้แมนซิตี้แพ้แมนยูโอ้โห โอ้น่าเสียดายจัดถ้าเกิดสมมุติว่าเราชนะเมื่อกี้เนี่ยเราจะอยู่อันดับที่สองและเจ็ดสิบห้าแต้มครับมีลุ้นนัดสุดท้ายโอ้โหเมื่อกี้เราทำไม่ได้แล้วตอนนี้แมนยูทะยานขึ้นมาอันดับที่สองทันทีอุ้ยถือว่าน่าเสียดายมากๆครับแต่ไม่เป็นไรเราก็หมดลุ้นแชมป์ไปแล้วโอ้โหเราผิดพลาดกันเองครับแล้วเราก็ขาดนักเตะตัวหลักอย่างมิเลนโควิดไปด้วยนะแบ็กซ้ายลูกาดินก็ไม่ฟิตครับก็ไม่แปลกที่ทีมเราอาจจะดูระส่ำระสายครับแต่ว่าโอเคลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ครับนั่นหมายความว่าเราก็ยังมีบุญเก่าอยู่โดยการที่จบอันดับที่สามเหมือนเดิมครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษโอเคเดี๋ยวเรามาดูครับว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษตอนนี้ครับ อันดับอะไรจบเท่าไหร่บ้างครับเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดเป็นแชมป์ของแมนซิตี้ครับตามด้วยรองแชมป์อย่างแมนยูไนเต็ดครับแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์และก็ลิเวอร์พูลครับส่วนสเปอร์อันดับที่ห้าครับอาร์เซนอลนู่นไปอันดับที่แปดไปเลยครับแล้วเชลซีอันดับที่เก้านู่นเลยครับส่วนทีมที่ตกชั้นนะไปดูกันก็จะมีเบอร์ลี่มิดเดิลสโบแล้วก็ คิว พี อาร์ ตามลำดับนั่นเองฮะและก็แน่นอนครับเราดูทีมที่ตกชั้นแล้วเราก็ต้องดูทีมที่เลื่อนชั้นขึ้นมาที่เราจะเจอในฤดูกาลถัดไปครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้วยครับว่า ทีมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมาในศึก ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพครับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นทีมไหนครับทุกคนไปดูกันครับ แชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นขึ้นมาก็จะเป็นเบรนท์ฟอร์ดไบรตันและก็อาจจะเป็นบอร์นมัธนะผมเดาเอา ก็ถือว่าเรียบร้อยครับทุกคน น่าจะเป็นสามทีมที่คุ้นชื่อคุ้นหูกันอยู่แล้วครับก็น่าจะขึ้นมาเรียบร้อยจังหวะนี้และก็แน่นอนครับในส่วนของ ดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับฤดูกาลนี้ครับไปดูกันพร้อมๆกันเลยฮะนี่ครับดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเป็นโมซาลาห์ครับที่ยี่สิบเอ็ดประตูครับซอนฮึงมินอันดับสองเฟอร์นันเดสอันดับสามและโจนาธานเดวิดอันดับที่สี่ก็คืออันดับที่หนึ่งกับถึงสี่เนี่ยห่างกันแค่หนึ่งประตูเท่านั้นโอ้โหคือทำได้ดีที่สุดเลยครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะก็จบกันไปเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อในเกมนัดชิงชนะเลิศซึ่งนัดชิงชนะเลิศเนี่ยเราต้องใส่เต็มเลยครับเพราะว่าโอกาสสุดท้ายที่เราอาจจะได้กลับไปรับแชมป์อีกครั้งนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์ตั้งแต่หายไปตั้งแต่ปีแปดสิบนู่นใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะถือว่านานมากนะ เป็นเป็นทีมที่เคยยิ่งใหญ่แล้วก็หายจากวงการแชมป์ฟุตบอลยุโรปไปนานมากครับทุกคนอะไรครับผมเดินหน้ากันมาถึงนัดสุดท้ายฤดูกาลนี้ครับกับเชลซีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นทีมที่จบอันดับที่แปดของตารางครับทุกคนเรามาดูครับว่าความพร้อมของเราจะเป็นอย่างไรในเกมนี้ครับกับทางด้านของมาร์กอสลูเซียโน่ครับนี่ครับทุกคนความพร้อมของเราแน่นอนว่าวันนี้เราจะต้องเชื่อมั่นในนักเตะของเราทุกคนครับ ที่ที่เรามีอยู่และต้องมาดูกันว่าเราจะจัดแผนอย่างไรลงไปสู้กับเชลซีซึ่งก็รู้ไม้รู้มือกันอยู่ดีแล้วนะครับแต่ว่าเกมนัดเดียวมันค่อนข้างอันตรายครับทุกคน เอาละครับผมผมโรงครับเกมสุดท้ายของฤดูกาลครับเกมสำคัญด้วยครับชี้ขาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วใน นัดที่ผ่านมาและนัดนี้เป็นการชี้ขาดของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้างเลยครับฟุตบอลยุโรปแต่ดันเป็นทีมอังกฤษมาชิงกันแหละฮะในปีนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมที่แทบจะห่างหายจากฟุตบอลยุโรปไปราวๆสามสิบปีนะส่วนเชลซีก็คร่ำหวอดอยู่ในยุโรปครับแต่ว่าโอ้โหถ้าย้อนกลับไปตอนได้แชมป์ก็ค่อนข้างนานแล้ว อะไรครับผมเพลงจบเรียบร้อยแล้วเรามาดูสิบเอ็ดตัวจริงกันก่อนครับ ทางฝั่งนอตติงแฮมฟอเรสต์วันนี้เลือกใช้เป็นระบบ สามห้าสอง ครับโดยมีกองหลังเป็นมิเลนโควิดครับเตอร์เซซิมาคานลูกาดีนมาติแคสครับตรงกลางสามคนเป็นแม็กลิสเตอร์ครับซาบิเซอร์แล้วก็อัมราบัตส่วนหน้าคู่วันนี้เลือกใช้เป็นเฟเรราแล้วก็โจทานเดวิดครับส่วนเอ็ดเวิร์ดและก็อเดยามี่เนี่ยถูก drop ไปตัวสำรองในเกมนี้ก่อนเลยครับ อะไรครับผมนี่ครับถ่ายรูปถ่ายรูปกันก่อนและแน่นอนชุดนี้ถ้าได้แชมป์บอกเลยว่าชุดประวัติศาสตร์ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับและเช่นเดียวกับเชลซีครับชุดนี้ในพรีเมียร์ลีกไม่เอานะแต่ว่าในฟุตบอลยุโรปมาเฉยทุกคนก็ถือว่าอันตรายมากๆครับและนี่ครับฝั่งของเชลซี เอดูอาร์เมนดี้เป็นผู้รักษาประตูครับโดยแบ็กซ้ายเป็นเรนโดกิลมาโดครับ เซนเตอร์ก็จะมีคูลิบาลี่ครับตามด้วยอัสปิเกต้าแล้วก็ริชเจมครับกองเต้ฮาแวตแล้วก็จอร์จินโญ่สามตรงกลาง โมเรโน่ครับเป็นหน้าเป้าส่วนเมสันเมาส์ขวาและก็สเตอร์ลิงซ้ายครับ เอาละครับเกมจะเริ่มต้นที่ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศครับเขี่ยบอลเริ่มต้นที่ฝั่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับสองนัดสุดท้ายฟอร์มไม่ดีครับในลีกอังกฤษครับทุกคน ไปดันพ่ายแพ้ให้กับสองทีมมาแล้ววันนี้ครับสภาพความมั่นใจจะเป็นอย่างไรครับเตอร์เซ่เข้ามาด้านในครับซาบิเซอร์คือหลังไปออกขวาเตอร์เซซ้ายแล้วจังหวะนี้ชิงเข้ามาแม็กลิสเตอร์ส่งต่อมาลูกาดินฝากเข้ามาแต่โอ้โหเชลซียังแน่นครับและดูครับพยายามจะบีบเร็วแล้วโอ้ยแก้ไม่ได้สวยมากๆแล้วฝั่งนี้ของเชลซี เชลซีกับคายฮาแวตคายฮาแวตจะทะลุตรงกลางมาสเตอร์ลิงอู้แล้วเล่นแคบๆครับจอร์จินโญ่แทงขึ้นมาด้านหน้าแล้วไม่ผ่านครับซานเชสหยอดไปแล้วแม่นมากน้อยแค่ไหนแม่นอยู่ครับชิงมาสวยๆแล้วอัมราบัตแทงเข้าตรงกลางเอาเลือกซ้ายไปเลยที่ทางด้านของ เฟร่า เฟร่าโอ้โหแล้วเฟร่าช้ามากครับกว่าจะจับบอลเนี่ยทุกคน ดึงกลับมาที่ลูกาดินลูกาดินไปไหนไม่ได้ลูกาดินชิงเข้ามาจังหวะนี้ยังไปเร็วไม่ได้ออกมาแม็กลิสเตอร์ส่งต่อมาจังหวะนี้หลุดขึ้นมาเฟร่าหักกลับมาแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยหนึ่งศูนย์เลย โอ้โห ขืนจนได้เรื่องกับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์และเชลซียืนขาตายกันหมดแบบงงๆแหละโอ้โหลูกนี้ถือว่า ครองบอลโคตรเหนียวครับชุดนี้ของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ และก็เป็น หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศดูครับโอ้โหวนไปวนมาจนเชลซีแบบ เสียเหลี่ยมไปแล้วดูครับเฟเรร่ากับโจนาธานเดวิดคืออย่างที่บอกครับคู่นี้คือ เข้าขารู้ใจอยู่แล้วแล้วเนี่ยคูลิบารี่ไปยืนอยู่ข้างหลังแล้วก็ช้าไปหนึ่งสเต็ปแล้วแล้ว เรียบร้อยครับนำ หนึ่งศูนย์ ไปแล้วทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในนัดชิงชนะเลิศครับ เตอร์เซคืนขวาไปซิมาคานเปิดเข้าด้านในชิงออกขวาไปง่ายๆแล้วฝากกันดูครับปูนี่อัมราบัตเล่นดีแล้วโดนสไลด์ไม่เป็นไรอัมราบัตกดขวาแล้วบอลมันโอ้โหไกลไปหน่อยนะ แม่อยากลองยิงแต่ว่าไกลมากครับ เล่นกว้างเล่นเร็วแล้วดูบัตตี้แคทแตะได้อีกแล้วครับอัมราบัตวนกลับมาออกขวาแล้วบัตตี้แคทเติมไปฝากเข้าด้านในจังหวะนี้ซ้ายเติมไปแล้วเต้าหูไม่ได้ให้ทางด้านของเฟเรร่าทุกคนโอ้โหอาจจะมองไม่เห็นครับทางด้านของซาบิเซอร์เตอร์เซก็เปลี่ยนแกนกลับไปฝั่งขวาดูครับไปมาอย่างนี้แล้วอ้อมมาที่โจทานเดวิดโจทานเดวิดแตะกลับมาแล้วบัตตี้แคทหยอดเข้าไปตรงกลางแล้วเอาพักอกจังหวะนี้โอ้โหไม่เข้าใจกับเอดูอาร์เมนดี้สเตอร์ลิงอีกครั้งหนึ่งเจอราโบโนยิงไกลแล้วบอลชันแลบ ยังได้อยู่แล้วปั๊มมาได้สวยครับทดเวลาหนึ่งนาทีแม็กลิสเตอร์บนขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้สวนกลับแล้วเป็น หนึ่งศูนย์ ในครึ่งแรกของนัดชิงชนะเลิศครับทุกคนอะไรครับครึ่ง แรกเป็น หนึ่งศูนย์ และคุมเกมได้แทบจะเบ็ดเสร็จครับและครึ่งหลังครับเชลซีจะแก้ได้ไหมโอ้แล้วเสียบอลแล้วลูกาดินลูกาดินแตะได้แล้วทะยานไปเองลูกาดินจังหวะนี้แล้วลูกาดินหลุดขึ้นมาลูกาดินกดเองแล้วโอ้โห แม่คิดอะไรอยู่ครับลูกาดินครับยิงอย่างไร แม็กลิสเตอร์ออกซ้ายไปลูกาดินแต่มาจังหวะนี้เลือกเป็นที่เฟเรร่าแล้วเฟร่าติดเครื่องเฟร่าหลุดขึ้นมาเฟร่าเปิดเสาสองแล้วมาเรียบร้อยโอ้โห ซาบิเซอร์มาจากมุมอับของคูลิบาลีอีกแล้วเลยครับโอ้โหแล้วก็เรียบร้อย สองศูนย์ จากการสวนกลับ เฟร่าวันนี้สองแอสซิสต์ครับแล้วต้องชมโอ้โหถือว่าเร็วมากๆท้าดวลกับอัสปิโกต้าที่ก็วิ่งไม่ทันแล้ว โอ้แล้วดูเปิดมาคูลิบาลีไม่ได้เอี้ยวดูข้างหลังครับคืออาจจะมองไม่เห็นอีกแล้วครับ สองลูกที่เสียคูลิบาลีพลาดสองลูกเลยครับโอ้โหโอ้แล้วเชลซีไม่เปลี่ยนตัวด้วยครับและ สองศูนย์ แล้วนะครับเนี่ย ถือว่านี้เชลซีแทบไม่ได้ทำให้ซานเชสต้องเหนื่อยเลยครับ ผู้รักษาประตูของนอตติงแฮมฟอเรสต์แทบไม่ได้เซฟเลยครับ คิวมาโด และจะเปลี่ยนสองรายครับโอ้เอ็ดเวิร์ดลงมาแล้วครับแล้วก็เก็บซาบิเซอร์ครับโอ้โหเติมเกมรับอย่างซูมาเร่ลงมาแดนกลางแล้วทุกคน นี่ถือว่าเอาเรื่องเลยนะนี่คือเน้นเลยครับ และเชลซีเล่นสั้นๆครับกองเต้ลงมาแล้วต้องสาดทิ้งมาก่อน บอลมาด้านหน้าแล้วดูซูมาเร่เก็บได้อีกแล้วฝากต่อโจทาเดวิดออกขวาไปแล้วอัมราบัตรอขวาเติมตอกส้นมาสวยๆหลุดขึ้นมามาที่แคสแปรแล้วบอลอีกครั้งหนึ่งยัดไปยังไม่ได้โอ้โหมาถึงที่ซูมาเร่ซูมาเร่ยิงไม่ได้ครับ และเปลี่ยนตัวนะครับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์แม็กลิสเตอร์โดนช็อตอาเดยามี่ได้ลงมาครับในนัดชิงชนะเลิศเลยครับ รวมถึงดีมาเรียโอ้โหนี่คือถ้าเปลี่ยนอย่างนี้นี่คือแบบลุ้น เอ็นโกโลกองเต้จะหมุนเลยครับมาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ลากมาสุดทางแล้วเปิดจังหวะนี้โอเตอร์เซกระโดดมาดีมาเรียครับโอ้แล้วดูดีมาเรียจะพาสวนกลับแองเกลดีมาเรียช่องนี้ส่งไปที่อาเดยามี่แตะหนึ่งทีอาเดยามี่แตะสองอาเดยามี่ยิงเรียดๆแล้วโอ้โห คมกริบเลย โอ้โห สัมผัสแรกครับแล้วก็เป็น การยิงนัดชิงชนะเลิศคือคูลิบาลี่กับอาซิปิโกต้าพี่แก่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่องช้าเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนั่นหมายความว่าโอ้โหคือสองคนนี้ นัดรองกับบาซ่ายังดูเดือดกว่าเลยทุกคนทำเป็นเล่นไปและอ้อมมามาติแคสทำได้ดีมากครับอัมราบัตและอัมราบัตจะฝากอีกแล้วแล้วพลิกมากระดกมาเดียมี่กดไปเลยแล้วได้อยู่ที่ เอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดวนกลับมาเอ็ดเวิร์ดดึงจังหวะแล้วเอ็ดเวิร์ดแตะเข้ามาโอ้โหเลี้ยงเยอะไปหน่อยโดนจิ้มล้มไปเลย และจังหวะนี้เสียบ หลุดขึ้นไปด้านซ้ายที่เซอร์ลิงซาเตอร์ลิงและสเตอร์ลิงจะหนีมาตี้แคสสเตอร์ลิงหนีได้ไหมสเตอร์ลิงมาสุดทางแล้วมาตี้แคสก็ปั๊มสุดทางแล้วออกหลังไปเลยโอ้โห และสุดท้ายจริงๆเลยครับของเกมนี้เปิดครอสเข้ามามงไปได้แล้วบอลทะลักออกมาและเรียบร้อยเลยครับแชมป์ยุโรปในปีนี้หรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับเป็นของนอตติงแฮมฟอเรสต์จนได้ครับ ห่างหายไปราวๆสามสิบกว่าปีปีนี้ comeback กลับมาแล้วเลยครับ กับทีมชุดที่แข็งแกร่งมากๆและเชลซีโอ้โหทีมระดับท็อปพ่ายแพ้ไปแบบขาดลอยหลุดลุ่ยครับ สี่ศูนย์ ก็ถือว่าเดี๋ยวมาดูรับแชมป์กันทุกคนโอ้โหนี่ถือว่าเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์อะ นี่ครับโอ้โห เป็นแชมป์ที่รอคอยและแน่นอนวันนี้เนี่ยคนที่เล่นได้ดีมากๆนะเรียกเป็นผู้ปิดทองหลังพระทุกคน คงเป็นใครไปไม่ได้ครับคือคนที่กำลังจะชูแชมป์วันนี้ครับคืออัมราบัตครับทุกคนทั้งลุกทั้งรับทั้งเชื่อมทั้งตัดพี่แกเอาหมดเลยถือว่าเป็นกองกลางที่เราซื้อมาใน ยุคบุกเบิกครับทุกคน ถือว่าคุ้มมากครับรวมถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เป็นของนอตติงแฮมฟอเรสต์เลยครับแล้วนักเตะหลายๆคนในปีนี้เพิ่งย้ายเข้ามานะครับแล้วก็รับแชมป์เลยในปีแรกเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยาวๆทุกคนแล้วก็เดี๋ยวลาไปกับภาพนี้เลยกันนะฮะ สำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ก็เอาเป็นว่า part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับซีรีส์ Nottingham Forest ใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยเลยกันนะครับซีซั่นต่อไปจะมีไหมยังไม่การันตีแต่ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกสนานมากๆครับและเจอกันต่อไปในซีรีส์ถัดไปทุกคนบ๊ายบายครับ